สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามากินกั้งด้วยกันนะคะ วันนี้ยายก๋งก็ได้กั้งมาจากชาวประมงค่ะ มีสองแบบนะคะ นี่เป็นกั้งต้มสุกแล้วค่ะ กั้งต้มเค็ม ก็จะกินกับขนมปังนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติเค็มนิดๆ กั้งต้มเค็มนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่คนสวีเดนชอบกินมากๆค่ะ เรียกว่ากั้งต้มเค็มก็คือเมนู ก็เป็นเมนูระดับต้นๆของคนสวีเดนนะคะ ที่เขานิยมกินกัน ก็มีขายในร้านขายปลาและก็ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายทุกวันนะคะ เขาไม่ได้ขายทุกวันค่ะ และวันนี้เราก็ได้กั้งสดมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นกั้งสดค่ะ มีแต่ตัวนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เขาเอากั้งสดมาให้ยายก๋ง แล้วเขาเอาแต่ตัวกั้งมาให้ จริงๆอ่ะ ก็อยากได้ทั้งตัวนั่นแหละค่ะ แต่เขาเอาหัวทิ้ง เขาเอาแต่ตัวกั้งมา นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ชาวประมงเอามาให้นะคะ เป็นกั้งสดๆ แต่ยายก๋งยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะคะเนี่ย เพราะว่าเราได้ทั้งกั้งสดและก็กั้งเค็ม แต่ที่แน่ๆก็จะพากินกั้งเค็มก่อนนะคะ กั้งต้มเค็มค่ะ จะกินกับขนมปังค่ะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมากินกั้งต้มเค็มกับขนมปังค่ะ Ta som är lite kvitt. Du vill slicka på den. Mm. กั้งต้มเค็มนี่กินตลอดก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่กินทั้งชีวิตนั่นเลยค่ะ ฝรั่งเขากินอะไรแล้วเขาจะกินแต่แบบนั้นนะ เขาทำอย่างอื่นไม่เป็นค่ะ กั้งต้มเค็มนี่รู้สึกว่าพ่อบ้านชอบมากยายก๋งก็ทาเนยนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นขนมปัง บางคนเขาก็จะกินกับมายองเนสนะคะ มายองเนสก็กินได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เรียงไข่ต้มลงไปบนขนมปังนะคะ บ้านยายก๋งก็จะกินแบบนี้นะคะ ขนมปังก็จะเป็นแบบขนมปังแบบเอามาปิ้งเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเม็ดงานะคะ เม็ดงาดำๆ แกะกั้งเสร็จแล้วก็เรียงไปบนขนมปังนะคะ
Jag följde knappt allt blå där.
แต่ดีนะคะวันนี้เขาให้กั้งกั้งสดมาค่ะ แล้วยายก๋งก็ถามพ่อบ้านว่ากั้งสดนั้นจะทำอะไรกินดี พ่อบ้านก็บอกว่า เขาไม่ได้ทำอะไร เพราะเขาไม่รู้จะทำอะไร เขามีกั้งเค็มนี่แล้วอ๋อคือเขาไม่รู้จักทำเมนูอย่างอื่นค่ะยายก๋งก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ดีถ้าไม่เอายายก๋งจะได้เอาคนเดียว จะได้ทำกับข้าวกินค่ะ แต่วันนี้ก็จะกินเป็นเพื่อนพ่อบ้านนะคะ มานะคะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ กั้งต้มเค็มกินกับขนมปัง ต่างคนก็ต่างแกะเอาเลยค่ะ อยากได้กี่ตัวก็แกะเอา วันนี้ยายก๋งกับพ่อบ้านก็คิดว่าจะกินกั้งต้มเค็มนี้ให้หมดนะคะ ไว้นานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเสีย มันกินได้นะคะ แต่มันไม่ได้เยอะค่ะ แค่ขนมปังก้อนเดียว แค่แผ่นเดียวนี่ก็ กับกั้งนี่ก็ จะอิ่มแล้วนะคะ แต่พ่อบ้านก็เอาขนมปังออกมาคนละสองชิ้นค่ะวันนี้ เวลาแกะกั้งเสร็จก็จะเรียงกันแบบนี้นะคะ ก็อยากใส่กี่ตัวก็คือใส่ไป ตัวนี้มีไข่นะคะ ตัวนี้มีไข่ แต่ก็แปลกใจนะคะ กั้งมีไข่ช่วงนี้ ปกติแล้วยายก๋งจะเห็นตอนหน้าร้อนค่ะ ช่วงหน้าร้อนถ้าเราได้กั้งมานะคะ จะมีไข่เกือบจะทุกตัวเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันมีไข่ยายก๋งก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ แต่มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ก็คือ บางตัวอาจจะมีไข่นะคะ แต่แค่สงสัยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องอาร้านขายปลานะคะ ร้านขายปลาแถวที่ยายก๋งอยู่นะคะ เขาจะไม่ขายวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะ ช่วงหน้าหนาววันอาทิตย์กับวันจันทร์ปิดนะคะ แต่ช่วงหน้าร้อนเปิดทุกวันค่ะ ไม่ใช่ ขายทุกวันเหมือน เอ่อเมืองไทยนะคะทุกคน จัดเรียงให้เป็นระเบียบหน่อย เป็นกั้งต้มเค็มกินกับขนมปังค่ะ
Det var inte, det var inte gott.
อันนี้ก็จะเป็นรอบสองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ